มาดูแผงโซล่าเซลล์กันนะครับ ช่วงนี้เวลา 9 นาฬิกา 20 นาที 123 โวลต์ 6 แอมป์ 700 กำลังวิ่ง 720 วัตต์ 2,420 รอบหมุนนะครับ ลองไปเปิดน้ำกันดูว่ามันจะไหลแรงแค่ไหน อันนี้ยังไม่ได้ต่อสาย เปิดประมาณห้าหัว หัวหกขุน เปิดประตูน้ำหกประตู ใช้แผงโซล่าเซลล์สี่แผง ตอนนี้ 16 นาฬิกาจุด 00 น. น้ำยังไหลอยู่นะครับ 16 นาฬิกา 20 นาที นี่แถวๆ ปลายสายนะครับ ดูว่าน้ำยังออกเยอะหรือเปล่า ก็ยังไหลแรงอยู่นะครับ เปิดพร้อมกันห้าทางนะ